ผมเนี่ยเรียกแฟนคลับว่า Angel ก็คือเป็นนางฟ้า พวกหนูทุกคนเป็นนางฟ้าของพี่ ชื่อในวงการของพี่ชื่อ mikeangelo mikeangelo ก็เลยให้ หนูๆทุกคนเนี่ยเป็น Angel ก็คือเป็นนางฟ้าสวยเนาะ สวยมากเป็น Angel เป็นนางฟ้าอะไรเงี้ย ถ้าภาษาไทย คือแฟนคลับต่างชาติเขาจะเรียกว่า Angel เนาะ แต่ว่าพอบ้านเราเงี้ยเราจะเรียกสั้นๆว่าเจิ้นเจิ้นอะไรเงี้ยเจิ้นเจิ้น อะไรเงี้ยเหล่าเจิ้นของไม้อะไรเงี้ย เหล่าเจิ้นของไม้หรือนางฟ้าของพี่นี่เองนางฟ้าอุปถัมภ์ มาอุปถัมภ์สิคะ ขออนุญาตเรียกว่าเจิ้นได้ไหมคะ เรียกว่าเจิ้นแล้วกันเนาะ
As promises I feel there's nobody stars to me. There's nothing on me to me, yeah. Say.